ณ ขณะนี้เองนะครับ ต้องเรียกว่าอิสราเอลเนี่ยเจอศึกรอบด้านนะครับ ศึกฝั่งหนึ่งก็มาจากปาเลสไตน์โดยกลุ่มฮามาสนะครับที่ฉนวนกาซา ณ ขณะนี้เนี่ยทางอิสราเอลเขาส่งเครื่องบินเนี่ยไปโปรยใบปลิวนะครับให้อพยพออกมาด่วนที่สุดไปทางตอนใต้ แต่ก็มีคนออกมาบอกนะครับพออพยพไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอิสราเอลก็ทิ้งระเบิดใส่น่ากลัวมาก ข้ามมานะครับในส่วนของฝั่งเลบานอน ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งของทางอิสราเอลก็เจอศึกสงครามเช่นเดียวกันครับ โดยมีการทำศึกสงครามระหว่างกลุ่มที่ชื่อว่าอิสบอลเลาะห์ครับมาจากทางเลบานอน ซึ่ง ระเบิดนะครับที่เรียกว่าเขาห้ามใช้กันเนี่ยนั่นก็คือไอ้เจ้าขีปนาวุธที่เป็นฟอสฟอรัสขาวนะครับซึ่งมันติดไฟง่ายนะครับมีแรงอานุภาพสูงนะครับออกฤทธิ์ทางระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้คนที่โดนเนี่ยป่วยระยะยาวเรียกว่า นานาชาติเขาแบนอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยเขาก็ไปถามว่าอิสราเอลเธอใช้อาวุธฟอสฟอรัสขาวหรือเปล่าอิสราเอลบอก เปล่านะไม่ได้ใช้ฉันไม่ได้ใช้ที่ ฉนวนกาซาฉันไม่ได้ใช้แต่ไม่ได้บอกนะว่าไม่ได้ใช้ที่ตรงเลบานอน <laughs> ภาพที่เลบานอนอ่ะ มีเห็นเห็นเลยแล้วก็ที่ฉนวนกาซา ที่เราเห็นที่ไปหย่อนตรงปาเลสไตน์อ่ะอันนั้นก็มีคลิปวิดีโอนะแต่ว่าทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้ที่เลบานอนเนาะแต่ว่าตอบปฏิเสธที่ทางฉนวนกาซา จริงๆเนี่ยหลักๆแล้วที่เขาน่าจะตอบปฏิเสธไปที่ตรงฉนวนกาซาเนี่ยเพราะว่า กลุ่ม ที่กลุ่มฮามาสที่จับคนไปอ่ะมันมีตัวประกันด้วยไงมันมีตัวประกันของชาติอื่นถ้าไปใช้อาวุธในลักษณะนี้มันก็เสี่ยงต่อที่ตัวประกันจะโดนลูกหลงไปด้วยทำนองนั้นแล้วก็ในเขตที่เป็นฉนวนกาซามันมีเด็กมีคนท้องแบบเยอะมากนะครับ เออซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอันตรายจำนวนมากแต่ว่าในฝั่งของตรงเลบานอนเนี่ยมัน ไม่ใช่ผู้คนเยอะอะเออมันเป็นไม่ใช่แหล่งชุมชนเพราะฉะนั้นน่ะการจะใช้ระเบิดอะไรทำนองเนี้ย ถ้าไปใช้กับแหล่งชุมชนอ่ะเออมันจะโดนประณามหนักแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขาบอกเขาไม่รู้ แต่ในภาวะสงครามอ่ะมันก็ตอบได้หมดแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าไปพิสูจน์กันจริงๆว่าใครทำอ่ะมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า พอเป็นภาวะศึกสงครามอ่ะนะครับมันก็มีการสร้างข่าวมีการแบบสร้างสถานการณ์ก็อ้างกันไปกันมาได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสงครามมันไม่มี ไม่ได้ส่งผลดีกับใครสักฝ่ายหนึ่งอะนะฮะในเรื่องของการสูญเสียเนาะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็เรียกว่าสูญเสียร่วมไปด้วยนะครับจากแรงงานที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็จำนวนการเสียชีวิตนี่ก็เพิ่มขึ้นนะครับทุกๆวันเลยแล้วก็ยังมีพี่น้องคนไทยที่เป็นแรงงานเนี่ยตกค้างอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยเรียกว่าประมาณ เจ็ดพัน คนละที่อยากจะกลับเพราะว่าสงครามมันยืดเยื้อนะครับ